หลังการเปิดตัวของ New Nissan Navara สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสาม ก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยในวงการกระบะในประเทศไทยเรา นอกจากการปรับโฉมใหม่แล้ว การกลับมาในรอบนี้ นิสสันยังได้เพิ่มรุ่นตกแต่งพิเศษอย่าง nissan navara pro โฟร์ เอ็กซ์ เพื่อมาสู้กับ Hilux Revo rocco และตัวท็อปจากค่ายอื่นๆโดยเฉพาะ ด้วยการออกแบบรถที่ดุดันโดนใจหลายคนมากขึ้น จึงทำให้หลายคนอาจจะลังเลว่าในการเลือกซื้อรถคันต่อไปจะเป็น nissan navara pro โฟร์ เอ็กซ์ หรือจะเป็นค่ายไหนดี วันนี้เราจึงจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันว่าระหว่าง nissan navara pro โฟร์ เอ็กซ์ และ Toyota Hilux Revo rocco ที่มีราคาต่างกัน เก้าหมื่น บาท ว่าคันไหนจะใช่สำหรับคุณ เริ่มจากภายนอก สำหรับทั้งสองรุ่นนั้นมีการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน ความสวยงามนั้นเราจะไม่ขอพูดถึง เพราะเชื่อว่าแต่ละคนนั้นย่อมมีรสนิยมที่แตกต่างกันออกไป ด้านมิติตัวถังของรถนั้นเมื่อนำทั้งคู่มาเปรียบเทียบกัน จะเห็นได้ว่าฝั่งของ Toyota Revo rocco นั้นมีขนาดที่ยาวและกว้างกว่า ส่วนความสูงและระยะฐานล้อนั้นฝั่งของ navara pro โฟร์ เอ็กซ์ จะมีขนาดที่กว้างกว่า ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกนั้น ฝั่ง navara pro โฟร์ เอ็กซ์ ไฟหน้ารถจะมาเป็นแบบ แอล อี ดี Projector Quad Eye พร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว C ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงตัว C ฝากระบะท้ายแบบผ่อนแรง กระจกมองข้างปรับพับอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ กระจกบังลมหน้าและประตูคู่หน้าเป็นแบบป้องกันเสียงรบกวน ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางออเทอร์เรน ส่วนฝั่งของ Revo rocco ไฟหน้ารถเป็นแบบ แอล อี ดี ควบคุมระบบการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding กระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัย พร้อมกับล้ออัลลอย สิบแปด นิ้ว ขยับเข้ามาดูส่วนของการตกแต่งภายในกันบ้างครับ ฝั่งของ navara pro โฟร์ เอ็กซ์ นั้นจะเป็นการตกแต่งด้วยโทนสีดำ เดินด้ายตะเข็บสีแดง พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน ปรับได้ สอง ทิศทาง มาตรวัดแบบเรืองแสง พร้อมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสี ที เอฟ ที สาม มิติ หน้าจอ Infotainment ระบบทัชสกรีน แปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง ระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระซ้ายขวา และผู้โดยสารตอนหลัง ฝั่งของ Revo rocco นั้นก็มาพร้อมกับห้องโดยสารโทนสีดำเช่นกัน พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันปรับได้สี่ทิศทาง มาตรวัดแบบเรืองแสง พร้อมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสี ที เอฟ ที หน้าจอ Infotainment แบบทัชสกรีน แปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ช่องปรับอากาศปรับทิศทางลม ห้า รูปแบบอัตโนมัติ และช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น ฝั่งของ New Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ สี่ สูบแถวเรียงขนาด สองจุดสาม ลิตร สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ทวินเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ พร้อมกับแมนนวลโหมด ขับเคลื่อนสี่ล้อ ส่วนฝั่งของ Toyota Revo rocco นั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียงขนาด สองจุดแปด ลิตร สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี เอ็น Turbo ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ พร้อมกับ Sequential Shift ขับเคลื่อนสี่ล้อ ด้านระบบความปลอดภัยนั้นทั้งสองฝั่งต่างก็จะเต็มออปชั่นความปลอดภัยมาให้ลูกค้าอย่างเต็มที่ แต่ถึงกระนั้นก็ต้องยอมรับว่าฝั่งของ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เปิดตัวมาทีหลังนั้นมีออปชั่นมาให้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ พวงมาลัยแบบยุบตัวเมื่อรถเกิดการชน สัญญาณเตือนวัตถุเคลื่อนไหวด้านท้ายขณะถอยรถ และระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่เป็นต้น ส่วนออปชั่นความปลอดภัยพื้นฐานอื่นๆนั้น ทั้งสองต่างก็มีมาครบครันเหมือนกันครับ สุดท้ายเป็นเรื่องของราคาจำหน่ายของทั้งสองรุ่น โดย New Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ จะมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Toyota Hilux Revo Rocco นั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งคู่มีค่าตัวห่างกันอยู่ที่ เก้าหมื่น บาท และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบของกระบะตัวท็อปของทั้งสองค่ายที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ ซึ่งข้อมูลนั้นยังเป็นข้อมูลบางส่วน เพื่อให้เพื่อนๆได้ลองเปรียบเทียบกันเบื้องต้น แต่หากจะตัดสินใจซื้อกันจริงๆ ผมแนะนำว่าควรทดลองขับรถคันจริง เพื่อเปรียบเทียบก่อนการตัดสินใจซื้อจะดีที่สุด เพราะการทดลองขับขี่จริง จะทำให้เรารู้ว่ารถคันไหนเหมาะกับการใช้งานของเราที่สุดครับ